พบกับ Breaking Now เวลา 15 นาฬิกากับธัญมัยค่ะพลเอกไพบูลย์หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของคสช.นัดประชุมฝ่ายความมั่นคงเพื่อยกร่างแก้กฎหมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ค่ะ วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จะประชุมฝ่ายความมั่นคงเพื่อยกร่างกฎหมายแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ขณะที่เวลา 14:30 น.หม่อมหลวงปุณธริกสมิติรองปลัดกระทรวงแรงงานนายทรงศักดิ์สายเชื้ออธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้และนายพจน์อารามวัฒนานนท์นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยร่วมแถลงข่าวการดำเนินงานของไทยเกี่ยวกับแรงงานบังคับและการค้ามนุษย์ที่กระทรวงต่างประเทศค่ะ บ้านหลังหนึ่งในรัฐเท็กซัสอเมริกานะคะเกิดเหตุพื้นโรงรถถล่มระหว่างที่มีการจัดงานเลี้ยงทำให้มีผู้บาดเจ็บนับร้อยค่ะ สำนักข่าว CNN รายงานว่าเกิดเหตุพื้นชั้น 2 ของโรงรถของบ้านหลังหนึ่งในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาพังถล่มลงมาทำให้มีผู้บาดเจ็บนับร้อยคนโดยอย่างน้อย 30 คนถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย 6 คนส่วนใหญ่แผลถลอกขณะที่บางคนบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะรายงานข่าวระบุว่าขณะเกิดเหตุกำลังมีการจัดฉลองงานทางศาสนาบนชั้น 2 ของโรงจอดรถในบ้านหลังดังกล่าวค่ะ พบกับ Breaking Now ช่วงต่อไปในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ